สวัสดีครับ Gigkok Wallet Channel แหล่งเรียนรู้รายได้ออนไลน์ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่กับแอป TrueMoney Wallet ซึ่งตอนนี้นะครับเขามีกิจกรรมสุดพิเศษก็คือภารกิจล่ามหาสมบัติ ซึ่งมีเงินรางวัลมูลค่ารวม 8 ล้านบาท แต่เพื่อนๆนะครับจะต้องหากุญแจไอ้ตัวเนี่ยเพื่อมาเปิด กล่องสมบัตินี้ให้ได้นะครับ กล่องสมบัตินะครับก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 5 กล่อง ในแต่ละกล่องก็จะมีเงินรางวัลที่แตกต่างกันไป แต่เพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้ทอง มูลค่าถึง 10 บาทนะครับ อยู่ในกล่องนั้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่ แล้วแต่ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดในแอปกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าหากเราเข้ามาที่แอปแล้ว เราจะสังเกตได้ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าหากเราเลื่อนไปนะครับ ก็จะไม่เจอ กิจกรรมในส่วนของที่เราจะเข้ามาเล่นเนาะ มันจะอยู่ในช่วงนี้นะครับ นี่นะ เพื่อนๆก็เลื่อนมานะครับ เลื่อนมานี่นะครับ คือ กิจกรรมนะครับ เป็นภารกิจล่ามหาสมบัติ รวมมูลค่า 8 ล้านบาท หรือมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า The Treasure Hunt นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีกุญแจอยู่ 2 ดอก แต่ว่ากล่องสมบัติมันมีอยู่หลายกล่องนะครับ เราจะต้องมาหากุญแจเพื่อ ไปเปิด กล่องสมบัติให้ได้จำนวนมากขึ้นนะครับ เรามาดูวิธีการเล่นนะ เพื่อนๆกดเข้ามาดูที่วิธีการเล่นนะครับ วิธีการเล่นนะครับ เขาก็จะมีลิงก์แนะนำนะครับ ให้เราคัดลอกนะครับ แล้วเราก็นำลิงก์คัดลอกนี้นะครับ ส่งไปให้เพื่อนของเรานะครับ เมื่อเพื่อนเรากดตอบรับก็คือกดจากลิงก์ของเรานั่นแหละ แล้วเพื่อนของเรานะครับ เขาก็จะ ส่งเงินมาให้เรา 1 บาทนะครับ จากนั้นเราก็โอนเงินกลับมาให้เพื่อน 1 บาท เราก็จะได้กุญแจ 1 ดอกนะครับ ก็คือได้คนละดอกนะครับกับ เพื่อนของเรานะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูที่หน้าแรกนะครับ ถ้าเรายังไม่มีกุญแจนะครับ เราต้องกดชวนเพื่อนก่อนนะ กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เราก็ คัดลอกลิงก์นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะเอาไปส่งให้ใครก็ได้นะครับ พอเพื่อนของเรานะครับ กดจากลิงก์แนะนำของเราไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีข้อ 1 กับข้อ 2 ข้อ 1 ถ้าหากเพื่อนของเรานะครับ ยังไม่มีแอป TrueMoney Wallet นะครับ ก็กดดาวน์โหลด แต่ถ้าหากมีแล้วนะ เราก็มาเลือกใช้ข้อ 2 แล้วเราก็กดร่วมแคมเปญนะครับ ส่วนของผมนะครับก็คือกดชวนตัวเองไม่ได้นั่นเองเนาะ เราจะต้องให้เพื่อนของเรานะครับ กดอะไรประมาณนี้นะครับ พอเราได้กุญแจมาแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มล่าสมบัติกันเลยนะครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ผมมีกุญแจอยู่ 2 ดอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้อะไรในกล่องสมบัติของเลเวลที่ 1 นะครับ กดไปเลยนะฮะ รางวัลต่างๆ เขาก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ ก็จะมีตั๋วหนังเมเจอร์นะครับ 1 ใบ เหรียญทอง 10 เหรียญ เหรียญทอง 3 เหรียญ เหรียญทอง 50 เหรียญ เหรียญทอง 5 เหรียญ แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็คือโครงกระดูกไม่ได้รางวัลนั่นเองนะครับ แล้วเราก็กดเริ่มตามล่าสมบัติเลยนะฮะ แล้วเราก็ กดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอารถไถนะ ไปเปิดหีบนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เปิดเลยนะครับ ได้เหรียญทอง 5 เหรียญนะครับ สะสมเหรียญทองครบ 20 เหรียญ แลกเงินเข้า True Money Wallet ได้ 20 บาทนะครับ โอเค เราก็ยังเก็บไม่ครบนะ ต้องเก็บให้ครบ 20 เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดกล่องถัดไปนะ เราก็ไปเลเวลที่ 2 นะครับ ก็ตามล่านะครับ เหมือนเดิมเนาะ
ดูเธอร่ารื่นชื่นใจไม่น้อยเกี่ยวก้อยกับเขาอยู่พอฉันดี
ก็เลื่อนรถมานะครับ ว่าจะไปเอาที่อันไหนเนาะ ปึ๊บปึ๊บลองดูตัวนี้นะครับ เปิดเลย
มานานแล้วโดนแซว
ได้ 3 เหรียญนะครับ
เพราะรักไงที่รักไงพูดมาให้
โอเค ก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ กุญแจผมหมดแล้วนะครับ ตอนนี้คือผมเปิดได้ 8 เหรียญเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นในตัวกล่องสุดท้ายนะครับ ก็คือเลเวลที่5เนี่ย มีโอกาสที่จะลุ้นทองคำหนักถึง 10 บาทเลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ถ้าหากอยากจะร่วมเล่นสนุกนะครับ ก็ให้ทัก LINE มาที่ Gigkok Wallet Channel นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะครับ ผมก็เหลือสิทธิ์อีก 3 คนเท่านั้นนะ ใครมาก่อนก็มาเล่นด้วยกันนะครับ แต่ถ้าหากผมเล่นครบไปแล้วใช่ไหม เพื่อนๆก็ทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนให้นะครับ ที่เขาทักมาหาผมนะ ผมก็จะบอกว่า เดี๋ยวทักไปหาคนนี้นะ เขายัง ไม่ได้กุญแจนะ เดี๋ยวลองเข้าไปทักดูนะ แล้วก็ไปเล่นร่วมกันอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ ทักมาได้นะ เดี๋ยวผมจะเป็นสื่อกลางให้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมี กลุ่มนะครับเป็นกลุ่มFC นะครับของ Gigkok Wallet Channel นะครับ ผมอาจจะเอารายชื่อต่างๆนะครับ โพสต์เข้าไปที่กลุ่มตรงนั้นนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปร่วมกลุ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์กลุ่ม Gigkok Wallet FC ไว้ให้ใต้คลิปข้างล่างนี้นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไป ร่วมกลุ่มนะ เดี๋ยวเผื่อมีข่าวสารอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งเข้าไปข้างในกลุ่มด้วยอีกช่องทางหนึ่งก็แล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ก็ลองมาเล่นดูนะครับ อันนี้คือสายฟรีนะไม่ต้องลงทุนนะครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะเป็นผู้โชคดีได้ทองคำหนักถึง 10 บาท อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ยังไงก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับ ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
เหนียวไกลเลยดีไหม เอาให้ตายถึงสองคน จิตใจมันสับสน ร้อนคลนลุกเป็นไฟ จากเป็นไม่ได้แล้ว คงมีแค่ต้องจากตายสลายร่างให้สิ้นลายมันลายให้หายกลายเป็นวิญญาณ